สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชวาไรตี้นะครับเวลาดีๆมีประโยชน์ให้แก่สาธุชนคนใจบุญที่จะเดินทางมาสถานลานบุญต่างๆนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดลุมพุกอุดมพนารามนะครับตำบลโคกตาลนะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัด ศรีสะเกษนะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญเช่นวันที่ 18-19 นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดนี้นะจะมีงานเททองงานบุญใหญ่นะครับก่อนอื่นที่จะพบกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเราพบกับทีมงานก่อนนะครับวันนี้เชิญน้องหลอป่าต๊อกมาด้วยนะครับเราก็จะถามน้องหลอป่าต๊อกภายในวัดในวามีอะไรกันบ้างนะครับขอเชิญนะครับน้องหลอสวัสดีน้องๆ
สวัสดีผู้ชมรายการด้วย
ครับทีมงาน ครับผมเป็นไงบ้างน้องรัก
นะครับดีใจมากดีใจมากครับ
ดีใจมากนะ
ได้มาวัดนี้
เราได้มาวัดนี้กันแล้วเราก็จะไปกราบพระการว่าหลวงพ่อภายในวัดจะมีอะไรกันบ้าง
ครับก็เชิญพ่อพี่น้องชาวศรีสะเกษพื้นที่ใกล้เคียง
นะครับผม ใช่ ใช่
มาร่วมบุญร่วมกุศลกันที่นี่
ใช่
นะครับผม
วัดนี้เป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลา
ครับครับ
หลังใหญ่มากนะ
ใช่ครับ
ฮะท่านใดที่มีจิตศรัทธาและแรงบุญต่างๆนะขอเชิญนะครับมาร่วมบุญกันได้นะครับไม่ว่าอิฐหินปูนทรายหรือว่าสิ่งต่างๆภายในวัดวาหรือว่ามาไม่ได้ก็บริจาคเงินเข้ามาตามหมายเลขบัญชีหลวงพ่อและเบอร์โทรหลวงพ่อนะครับขึ้นหน้าจอนะครับเอาละครับก่อนอื่นที่เราจะ คุยกัน 3-4 คนเราไปกราบนมัสการหลวงพ่อว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวติดตามผมไปนะครับ
ครับ
ไป
เชิญครับเชิญครับ
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
สาธุเจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการสกลเดชวาไรตี้นะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับที่จะเดินทางมาร่วมทำบุญแห่งวัดนี้นะโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะวันนี้ผมสกลเดชนะครับกับดาราศิลปินหลายคนนะครับที่จะมาร่วมงานกันวันข้างหน้านะครับแต่วันนี้เรามาร่วมบุญในการถ่ายทอดออกทีวีเพื่อให้สาธุชนคนใจบุญมาทำบุญและไม่งานเททองในแห่งวัดแห่งนี้นะเดี๋ยวเรากราบพระคุณเจ้าว่าภายในวัดมีอะไรบ้างและวัดนี้นามว่าอะไรนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร ก็ขอเจริญพรญาติโยม อาตมาภาพพระธิการสมโชคคัมภีรธรรมโมเจ้าอาวาสวัดลุมพุกอุดมพนาราม หมู่ 2 ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะมาพบปะญาติโยมนะครับก็ อยากจะนะครับพูดคุยกับญาติโยมสักนิดนึงนะครับตอนนี้ที่งานค้างอยู่นะครับก็จะเป็นศาลาการประเรียนนะครับขนาดความกว้าง
ครับผม ครับผม
18 เมตรยาว 36 เมตรนะครับใช้งบประมาณการก่อสร้างประมาณ 15 ล้านบาทนะครับ
ครับ ครับ อ๋อครับผม
ตอนนี้ก็ยังขาดจตุปัจจัยอีกมากมายแต่ว่าตอนนี้ที่เรากำลังปรับภูมิทัศน์ด้านหน้าศาลานะครับก็จะเป็นการสร้างนะครับองค์ปู่พญาศรีสุทโธ
อืม อ๋อครับผมอืม
นะครับแล้วก็องค์ย่าศรีปทุมมาซึ่งมันสร้างตามนิมิตนะครับ
ครับผม อืมครับผม
คือช่วงที่อาตมามาอยู่ใหม่ๆเมื่อปี 2534 ครับช่วงนั้นเนี่ยจะนิมิตเห็นพญานาคบ่อยมากนะครับแล้วก็เป็นพญางูจงอางที่อยู่รอบศาลานี้ก็ใช่เป็นงูเจ้าที่นะครับ
ครับผม อืมครับผม อืมครับผม อ๋อครับผม
ก็เลยเคยอธิษฐานไว้ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่
ครับผม
สามารถที่จะมีกำลังในการสร้างได้เนี่ย
ครับผม
อาตมาจะพยายามจะสร้างท่านขึ้นมาเพื่อเป็นการ
อืม ครับ
ให้ท่านได้มีโอกาสได้ทนุบำรุงศาสนาไปกับพวกเราด้วย
อืม อ๋อ
นะครับเพราะว่าประวัติพญานาคเราก็ทราบดีนะครับว่าจริงๆก็
อ่า
มีมานานนะครับพร้อมๆกันกับพุทธประวัติเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีมานานขึ้นเนี่ยเราจะบอกว่า
ครับ อืม
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับบางคนก็อาจจะเชื่อได้บางคนก็อาจจะไม่เชื่อก็ได้นะครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าอาตมาอยากจะบอกอย่างนี้ว่า
ใช่ครับผม <laughs> ใช่ ใช่ครับ ครับ
นะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริงถูกไหมครับเหมือนอากาศนะครับ
อืมครับผมใช่ ใช่ใช่
เรามองไม่เห็นนะครับอากาศ
ใช่ใช่
แต่ลองขาดดูสักครับสัก10 นาทีเนี่ย
ใช่ครับแย่ครับหลวงพ่อครับผมใช่
นะครับตายครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อ เราจะศรัทธาหรือเราไม่ศรัทธาเราจะเชื่อหรือเราไม่เชื่อให้เราเก็บไว้ในใจ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับผม
นะครับท่านใดที่ไม่สะดวกในการเดินทางมานะครับนะก็สามารถที่จะโอนปัจจัยร่วมบุญนะครับมานะครับได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกที่พาราตรีการเทินเจริญพร
สาธุ สกลเดชวาไรตี้เวลาหมดเวลาแล้ววันนี้ผมต้องกราบลาทางรายการไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ